สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีตัวเลข ของพ่อยศมาเว้าสู่ฟังครับผมเพิ่นฝันครับ ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าตัวเลขสิเป็นตัวใดแต่เพิ่นฝันเพิ่นก็อยากมาเว้าสู่ฟัง งวดนี้วันที่หนึ่งเมษายนหกแปดเฮามารับโชคไปนำกันเพิ่นว่าเพิ่นฝันดี ฝันดีแฮง บ่าวหน่องก็เลยว่า ถ้าฝันดี อีหยังมาดีๆมันอาจสิเข้ามาก็ได้ เราว่าเราฝันเห็นหลวงปู่ศิลาครับ นะเพิ่นฝันเห็นหลวงปู่ศิลา อัน นั่งรถมามามาวัดบ้านเพิ่นเพิ่นว่าจังซี่นะ ในฝันน่ะ เพิ่นว่า วัดน่ะเหมือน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 กับมีงานอีหยังสักอย่างนี่ล่ะเพิ่นว่า เหมือนกับมีงานอีหยังสักอย่างใหญ่ ใหญ่โตแฮง วัดบ้านเพิ่นนะจัดงาน บ่บ่บ่กฐินกับผ้าป่านี่ล่ะเพิ่นว่า เพราะบัดนี้ เพิ่นก็ มีจะมันจะว่าจะมีมื้อหนึ่งเพิ่นเอาบุญอีหยังของเพิ่นสักอย่างนี่ล่ะแล้วก็มีพระเกจิมาหลายแฮงแต่ว่า เพิ่นจำบ่ได้ เพิ่นจำได้ผู้เดียวก็คือ หลวงปู่ศิลาครับ ขี่รถ ตู้ป้ายแดง มาจอดอยู่หน้าหน้าพิธีเพิ่นว่า เราก็ว่าอ้า ปกติก็บ่เคยฝันแนวนี้จักเทื่อดอกเพิ่นว่า แต่ว่ามามื้อนี้จังไดจังฝัน เพิ่นว่าจังซี่นะ บ่าวน้องก็เลยว่า พอเห็นทะเบียนรถปู่แล้วบ่ ทะเบียนรถในฝันน่ะ พอเห็นคลับคล้ายคลับคาแต่ว่า อัน เป็นรถตู้สีดำป้ายแดงเพิ่นว่า พอบัดนี้ พ่อก็เลยถามคนมันมามามาวัดนำ ปู่แล้วขี่รถ ปู่แล้วนั่งรถทะเบียนหยังมาเพิ่นว่าจังซี่นะ ก็มี ได้ยินแว่วๆมาเพิ่นว่า โอ้ยปู่แล้วนั่งรถป้ายแดงมาบักงามนึงตัวเพิ่นว่า เจ้ามาเบิ่งเอาเปียงเลขทะเบียนรถปู่ว่าซั่น แล้วก็ว่าไสข่อยเหลียวเบิ่ง ให้เหลียวเบิ่งน่ะบอกข่อยนำแนวซั่นข่อยเหลียวเบิ่งบ่ชัดเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยบอกว่า บ่ชัดจังได๋พุ่นดิ โตบักใหญ่นึงป้ายทะเบียนรถเพิ่นน่ะสามเก้าแปดเก้าว่าซั่น สามเก้าแปดเก้า บัดนี้พ่อก็เลยว่ามันแม่นบ่เพิ่นว่าซี้นะใส่เบิ่งเบิ่งคักๆเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยชะเง้อคอไปเบิ่งย่างไปเบิ่งไกลๆ เอ้ยแม่นอีหลีเพิ่นว่าซี้นะ ป๊าด เลขทะเบียนรถปู่คืองามแท้ว่าซั่น แล้วก็เลย ยกมือขึ้นใส่หัว ว่าปู่เอ้ย ฝันเห็นปู่ก็ให้ได้มีโชคแน่ว่าซั่นบ่ว่าสิเป็น งวดวันที่หนึ่งหรือว่าเป็นเลข เพื่อนบ้านหรือว่าเป็นเลขหยังก็ขอให้มีโชคเนี่ยเพิ่นว่าจังซี่นะ บัดนี้พ่อเราก็เลยว่า เอออายุหลวงปู่เพิ่นเท่าใดน้อเพิ่นคุยกันนะในฝัน เพิ่นเพิ่นก็เลยบ่ทันได้ถามฮอดอายุหลวงปู่เพิ่นก็สะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็มานั่งคิดพิจารณาเพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยโทรมาถามบ่าวหน่อง บัดนี้เพิ่นว่าบ่าวหน่องทะเบียนรถหลวงปู่มีอยู่บ่ เก้าสามแปดเก้า บ่าวหน่องก็เลยว่าบ่ฮู้เด้อพ่อเอ้ย เอาสิเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเบิ่งเบิ่งให้ว่าว่ามีบ่น่ะนะ ว่าบัดนี้ เพิ่นโทรมาเพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องเสิร์ชเบิ่งในในเน็ต ว่าทะเบียนรถหลวงปู่มีบ่ทะเบียนนี้ บ่าวหน่องก็เลยว่ามีติ มีอีหลีพอเป็นทะเบียนรถ อันรถตู้สีดำ น่าสิแม่นรถตู้หรือรถอีหยังเนี่ยแต่บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าเป็นสีดำ บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ แต่บ่ฮู้เพิ่นว่าในฝันนั่นเห็นเป็นรถตู้สีดำเพิ่นว่า บ่าวหน่องเลยว่ามีมีอยู่บ่รถตู้สีดำหลวงปู่บ่แม่นสิเป็นรถอัน รถเก๋งบ่เออถ้ารถเก๋งสีดำน่ะมีอยู่ รถเก๋งสีดำแต่ว่าเพิ่นว่าในฝันน่ะเป็นรถตู้สีดำเพิ่นว่า อ่ะสิเป็นรถหยังก็สร้างแล้วว่า ว่าแต่ ฝันเห็นปู่นี่ก็ถือว่าโชคดีแฮงแล้วว่าซั่น อายุหลวงปู่ไม่น่าสิเจ็ดสิบเก้าบ่ เจ็ดสิบเก้าปีบ่อายุหลวงปู่ศิลาแล้วก็อายุของพ่อยศนะครับห้าสิบเจ็ดปี อันนี้เอาติดติดไว้นำ ทะเบียนรถที่เพิ่นเห็นในฝันก็คือสามเก้าแปดเก้า สามเก้าแปดเก้า โตบักใหญ่เลยว่าซั่น อ่าก็ลองพิจารณาครับเด้องวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดตอนแรกบ่าวหน่องก็สิบ่มาเว้าดอก เพราะว่า หลายคนก็ฝันเห็นแล้วเพิ่นว่าฝันเห็นหลวงปู่ยามใดเลขบ่ออกยามนั้นว่าซั่น ก็เลย คันสิบ่เอามาเว้าก็จักสิเก็บไว้หยัง บ่าวหน่องคิดในใจเจ้าของน่ะคันบ่เอามาเว้าก็จักสิเก็บไว้หยังเพราะว่าเพิ่นอุตส่าห์มาเว้าสู่ฟังแล้ว ก็เอามาเว้าสู่ฟังดีกว่าคนสิฟังหรือบ่ฟังอันคนสิซื้อหรือบ่ซื้อนำก็อีกเรื่องนึงบ่าวหน่องบ่าวหน่องคิดเป็นซั่นนะก็อีกเรื่องนึง ก็เอามาเว้าให้แล้วให้ มันแล้วใจเจ้าของซะว่าซั่น เอาก็ลองคิดพิจารณาครับเด้องวดที่หนึ่งเมษา พ่อยศครับ ฝันเห็นหลวงปู่ศิลาไปวัดบ้านเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขที่วัดบ้านเพิ่นอีคือคือเลขที่หยัง เพิ่นก็เอาแต่เฉพาะ เลขทะเบียนรถเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นฝันเห็นแต่เลขทะเบียนรถหลวงพ่อเอ้ยหลวงปู่ศิลา อ่ะก็ลองเหมือนครับเด้อลองคิดพิจารณาเอา เพิ่นให้มาบ่าวหน่องก็บ่เว้าสู่ฟังสิล่ะก็ บางคนก็อาจสิโอ้ยบ่ฝันเห็นหลวงปู่ศิลาก็ฝันเห็นหลวงปู่สวง อยู่สององค์นี่ล่ะ ก็จักสิว่าจังไดเนาะ ก็ คันบ่เชื่อก็เข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์ว่ามีผู้ใดแน่บ่บ่ฝันเห็นหลวงปู่ศิลาแล้วก็บ่ฝันเห็นหลวงปู่สวงแต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ได้มาบอกให้บ่าวหน่องฟังเพิ่นอาจสิมาคอมเมนต์ ในคอมเมนต์ในช่องของบ่าวหน่อง เพื่อได้มีโชคมากันเดี๋ยวบ่าวหน่องสิตามเลขของ พี เอฟ ซี ท่านหนึ่งจำได้บ่ครับที่เพิ่นจุดธูปได้ ห้าหกสามงวดที่แล้วแล้วเพิ่นมาคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี บ่าวหน่องอ่ะ เพิ่นได้โชคงวดนั้นห้าหกเก้าเดี๋ยวงวดนี้ เพิ่นสิจุดเป็นตัวใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาบอกสู่ฟังเพิ่นส่งมาให้บ่าวหน่องแล้วล่ะเพิ่นจุดบาพระแรก เพิ่นจุดแล้วพระแรกแต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันได้มาอัดคลิปเพราะว่าหยัง ถ้ารอพระสองครับแล้วจังสิสรุปตัวเลขของเพิ่นเทื่อเดียวเลย บ่อยากเอามาเว้าหลายเทื่อจังซี่นะประมาณนี้ก็เลยว่าเพิ่นบ่าวหน่องก็เลยบอกว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันเอามาเว้าลงคลิปดอก ให้ อ้ายเพิ่นจุดวันที่ยี่สิบแปดก่อนวันพระจังสิเอามาลงว่าซั่น จังสิสรุปให้เพิ่นเทื่อเดียวเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นได้ โชคหลาย ให้คน แล้วก็คนอยู่ในช่องก็ก็ถือก็มีคือกันแล้วก็ หมู่พวกเพิ่นก็ถือนำหลายคือกันบางคนก็บ่ถือบางคนบอกเพิ่นบอกไปก็บ่ถือก็มีโอ้บ่ซื้อก็มี ก็บ่ถือกันจังซี่นะเพิ่นก็เสียดายอยู่อ่ะเดี๋ยวรอ หลังวันพระ พระสุดท้ายของ ของของงวด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาตัวเลขมาให้เพิ่นเอามาให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นจุดใดตัวใดเดี๋ยว คอยติดตามเนาะครับเนาะงวดนี้ ลองมันครับเด้อเลขพ่อยศครับ ทะเบียนหลวงปู่ เก้าสามแปดเก้า อายุหลวงปู่ก็ประมาณอาจจะเจ็ดสิบเก้าละประมาณนี้แล้วก็อายุของพ่อยศก็ ห้าสิบเจ็ดปี ลองพิจารณาเบิ่งมักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจละครับ เอ่อบ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เจอกันอยู่ข้างนอก ย่างสวนกันเพิ่นทัก แม่นบ่าวหน่องบ่เพิ่นว่า ก็เลยว่าแม่นอยู่ครับว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยได้ยกมือไหว้เพิ่นล่ะเพิ่นโอ้ย สิแม่นคนหูผู้ดีเนาะเพิ่นว่า จักสิว่าจังไดเนาะผู้ผู้ใหญ่ทักผู้ใหญ่เอิ้นเฮาก็ต้องมีความ นอบน้อมล่ะครับผมบ่าวหน่องก็เป็นคนแบบนี้ล่ะครับ บ่าวหน่องเป็นคนมืออ่อนตัวบ่แม่นคนมือแข็ง เจอกันหม่องใดทักทายกันได้ตลอดครับ จังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกแปด มีโชคไปกับพ่อยศเพิ่นนะครับ สามเก้าแปดเก้าก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ